สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันเรียกจ้า กับ สุดใจนะคะพี่น้อง วันนี้จะทำเมนู แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง ตั้งหม้อแล้วค่ะ เปิดแก๊สแล้ว วันนี้ก็รอน้ำ เดือด เราก็จะเอาพริก กับตะไคร้ที่เราโขลกหยาบไว้โขลกหยาบ ใส่ลงไปค่ะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่ไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มด้วยพี่น้อง นี่ก็คือน้ำปลาร้า ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ไปปรุงรสเลยค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อยสลายแซ่บหลายเนาะพี่น้อง น้ำปลาค่ะ คือหน่อไม้ส้มที่เราเตรียมไว้ด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็ไก่ค่ะ รอน้ำเดือด แล้วค่อยเอาไก่ลงค่ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอาหน่อไม้ส้มที่เราเตรียมไว้ลงเลยค่ะ หน่อไม้ส้มเราเตรียมไว้เราล้างแล้วด้วยค่ะ ถ้าผู้ใดอยากส้มแห้งก็ต้มก่อนค่ะหนึ่งน้ำ นี่ล้างเอาค่ะ รอให้น้ำเดือดอีก รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่เนื้อไก่ลงไปเนาะค่ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้อง หม้อฟดแล้ว เราก็ใส่เนื้อไก่บ้านที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องคนด้วยค่ะ มันจะข้าว กำลังฟด เครื่องเคียงก็คือใบผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ใบแมงลัก เตรียมทัดใส่ยามเพิ่นสุกแล้วให้มันหอมค่ะพี่น้อง ก็รอหม้อเดือดก่อนนะคะพี่น้องให้มันสุกก่อนเนาะ หม้อเดือดแล้ว กำลังฟดกลิ่นหอมๆเลยค่ะพี่น้อง หอมน่าทานมากจ้าพี่น้อง หน้าตาน่ากินบ่คะพี่น้อง กลิ่นหอมๆเลยจ้า เดือดได้ที่แล้วค่ะ หอมขนาดพี่น้อง หน้าตาน่าทานมากเลยจ้า กำลังน้ำเดือด หม้อฟด สิได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง หอมหอม ซิมเบิ่งจักหน่อยก็เด้อค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นนัวแล้วบ่ เอ้ย อืม แซ่บค่ะพี่น้องนัวค่ะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักหรือผักอีตูที่เราเตรียมไว้นะพี่น้อง ลงไปเลยจ้า แห้งหอมตื่มกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขอชิมตอนใส่ผักอีตู่ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เฮ้ยหอมคักพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้องเด็ด ปิดแก๊สได้ค่ะพร้อมเสิร์ฟ อ่า อันนี้เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง อืม พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะหน้าตาน่าทานมากเลย ก็ขอขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้ช่องน้อยๆของสุดใจพากินพาเลาะเนาะค่ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปเนาะค่ะ ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะในเด้อค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ